ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเรามาอยู่กันในซีรีส์ดองการ์ด SVIP นะผม ฟูลทีมบวกแปดกันนะครับก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับนะก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็น อี พี ที่เจ็ดหรือ อี พี สุดท้ายนะอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่านักเตะมันเหลืออยู่อีกสองตำแหน่งนะครับนะ ก็ต้องมาดูกันนะว่า อี พี นี้จะครบหรือเปล่าเป็น อี พี สุดท้ายหรือเปล่านะครับนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้นะไปดูนักเตะในทีมกันดีกว่านะว่าเราซื้อนักเตะคนไหนกันมาแล้วบ้างนะครับนะโอเคไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็นนักเตะที่เราซื้อกันมานะครับนะก็ตอนนี้มีเกือบครบแล้วนะเหลืออีกสองตำแหน่งเท่านั้นเหลือปีกขวากับกลางรับนะก็จะครบสิบเอ็ดคนแล้วนะครับนะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ฟูลทีมบวกแปดเราแล้วมีแถมประตูกิวเยอร์เม่มาด้วยอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้นะ โอเคเนาะ นะครับบวกแปดก็มีหลายตัวเลยยกเว้น ปีกขวากับกลางรับนะครับนะโอเคค่าทีมตอนนี้เด้งมาที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้วนะครับนะ ก็ อี พี นี้ดองมานานอยู่นะเดี๋ยวไปดูการ์ดที่เราดองกันดีกว่านะ ไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็นการ์ดที่เราดองกันมานะประมาณสองอาทิตย์นะครับนะแล้วก็บวกกับ Champion Pass นะครับซีซั่นเก่าซีซั่นล่าสุดยังไม่ได้เติมนะครับ <laughs> โอเคเนาะแล้วก็ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่เจ็ดนี่เราจะมาเติมเพิ่มกันนะครับอีกห้าร้อยบาทนะก็เติมเป็นแพ็คนี้เลยเป็นแพ็ค Halloween Diamond จริงมันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะมันลดมาเหลือห้าร้อยกว่าบาทนะก็เลยจัดไปเลยแพ็คนี้มันได้ลุ้นเก้าสิบหกบวกหกถึงบวกแปดด้วยนะเผื่อได้บวกแปดก็เอาเข้าทีมเลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับการ์ดแล้วไปเปิดเลยดีกว่านะครับผมโอเคไป โอเคนะครับผมก็ได้ขายนักเตะออกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ได้โพโดสกี้มานะ พี แอล เอช บวกเจ็ดนะเปิดการ์ดจริงๆตัวนี้ถ้าได้บวกแปดนะเอาเข้าทีมไปเล่นยืนปีกแล้วนะ นะแต่พอมันมันเป็นบวกเจ็ดก็เลยต้องเอาขายไปเพื่อไปซื้อบวกแปดเนาะก็ตอนนี้ตังในตัวมีอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านนะครับนะ เดี๋ยวไปรับเพิ่มกันนะครับ ได้มาเพิ่มอีก ห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ล้านนะก็ได้รับส่วนลด พี ซี ด้วยนะ GCA IGR ของ FIFA Online สี่ นะก็ใครที่ สนใจนะครับจะสมัครนะครับก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วว่าบอกมาจากช่อง poppulu นะครับได้รับส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะครับนะ โอเคเนาะก็เดี๋ยวไปรับ โพโดสกี้กันนะครับใช้คูปอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีก ห้าร้อย เอ็ม เนาะ ไอ้วิกเตอร์ไบย่าพวกนี้ก็เดี๋ยวใช้คูปองสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ให้มันได้ M ขึ้นมาสักหน่อยนะครับ พอไหม มีคูปองใช้ให้หมด มาเป็นทั้งหมดเป็น ห้าพันเก้าร้อย แล้วกันนะ นะครับ โอเค เนาะ ห้าพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวรับไปเลย ไปครับผม ตอนนี้ตังในตัวมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านได้อีกตัวนึงนี่มา หนึ่งหมื่นสาม มพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านครับ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดนะน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายด้วยนะเพราะว่าตังที่คิดนี่มันซื้อนักเตะพอดีเลยนะมี กอนซาโลเกเดสอันนี้ยืนปีกซ้ายไปเลยนะ นะครับมีความเร็วมีพลังแฝง long shot ยิงไกลดีพลังการยิงหนึ่งร้อยสิบสองเลยนะครับกอนซาโลเกเดสนะ แล้วก็อีกตัวนึงเป็นฟาเบียนนะครับตอนนี้ตัวนี้เก่งนะมีพลังการยิงยิงไกลตัวใหญ่ด้วยนะครับ playmaker long long shot กับ playmaker นะถือว่าเอาเรื่องเลยนะเดี๋ยวซื้อเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวนักเตะมันจะหายในตลาดนะครับไปเกเดสไปก่อนเลย ไปครับผมบวกแปด full บวกแปดแล้วน่าจะครบแล้วล่ะ อี พี นี้นะ เดี๋ยวพร้อมแจกแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สมัคร member นะได้ไปลุ้นกันนะครับคนที่เป็น member เท่านั้นเนาะจริงก็มีฟาเบียนปีนี้นะแต่ว่ารู้สึกว่าเทียบกันแล้วฟาเบียนปีนี้ดีกว่านะครับเอามาเทียบ ซี ดี เอ็ม stat มันมากกว่าหนึ่งก็จริงนะแต่แค่แบบมันได้เรื่องการยิงมากกว่านะเพราะเรามีไอ้ตัวกลางรับไอ้ตัวนั้นตัวหนึ่งอยู่แล้วที่เป็นเกมรับเนาะอันนี้จะเอามาเล่นเกมลุกมั่งนะครับนะ จบสกอร์เยอะพลังการยิงยิงไกลเยอะกว่านะก็ ฟาเบียนปีนี้แล้วกันนะครับ โบโซวิตอะไรนี้ก็น่าจะไม่ได้อันนี้ติ๊กไว้หลายตัวเหมือนกันนะแต่ไม่มีขายตัววีเดานี่ก็ ยิงไม่ค่อยดีนะเอาตัวนี้แล้วกันนะฟาเบียนไปซื้อเลย เอ็มเหลือพอดีจัดไปครับ ฟาเบียนโอเคครับผมนะ ก็ครบแล้วนะเพิ่มมาอีกสองตัวนะเป็นปีกกับกลางรับนะครบทีมแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเข้าทีมกันนะว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับไปดูกันปะ โอเคนะผมก็ได้จัดนักเตะเข้าทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ full team บวกแปดของเรานะครับนะก็ถือว่าครบทีมแล้วนะครับนะจัดกันมาเจ็ด อี พี นะจริงๆมัน มันนานกว่านั้น <laughs> แต่ดองมานานไปหน่อยนะครับก็เลยช่วงสอง อี พี สุดท้ายนี่ดองประมาณสองอาทิตย์กันเลย <laughs> นะครับนะก็ออกมาเป็นประมาณนี้ครับกองหน้าคู่นะเป็นยูซุปโพเซนกับเคลาดโมเรโนนะให้ดู stat กันก่อน นะครับถือว่าได้เลยนะ full team บวกแปดนะมันได้ติด full team ด้วยแล้วเป็นบวกแปดด้วย stat มันเยอะมากนะครับ เนาะประมาณนี้ครับ ปีกสองข้างที่เพิ่งได้มาไหนกอนซาโลเกเดสกับพาเวลเนตเวตนะครับนะ โอ้โหถือว่าเร็วจัดเลยนะเกเดสนะครับและยิงไกลได้ด้วยนะตัวนี้นะครับ พลังแฝงก็ประมาณนี้นะครับ กลางรับสองคนนะโทมัสเดลาเน่นะครับกับฟาเบียนนะครับนะ ก็ได้อยู่นะฟาเบียนเป็นตัวแบบเดลาเน่เป็นตัวตัดเกมนะฟาเบียนเป็นตัวตัวเชิงเกมลุกนิดนึงนะเพราะ stat การยิงการจบสกอร์มันเยอะนะฟาเบียนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะ โอเคเนาะแบ็กสองข้างนะเป็นลูก้าเอนันเดสนะครับกับโครสมัน บี โอ อี นะครับ ก็แน่นทั้งคู่เลยตัวใหญ่ทั้งคู่ด้วยนะเร็วทั้งคู่นะครับโคตรแน่น คือจัดแบบนี้ข้อดีคือแบ็กสองข้างมันได้ตัวใหญ่และ เอ พี มันเยอะด้วยนะน่าจะแน่นทุกตำแหน่งประมาณนั้นนะครับ อ่าแล้วก็หลังสองคนเป็นอาคารยี่นะครับกับ เดียโก้คาร์ลอสเนาะก็อาคารยี่เร็วนะคาร์ลอส แน่นแต่ไม่ค่อยเร็วมากแต่ก็แน่นนะครับนะ ประมาณนี้นะรูปร่างหนาเดียโก้คาร์ลอสนะครับ speed ต้นก็ได้แต่ความเร็วน้อยไปหน่อยเนาะ พลังแฝงก็ประมาณนี้นะครับ ผู้รักษาประตูนะเวนเฮนเนซี่นะครับแล้วก็มีสำรองประตูอีกหนึ่งตัวด้วยเป็นกิลเยอร์เม่นะก็ถือว่าเป็น meta ใหม่นะกิลเยอร์เม่นะเป็นกึ่ง meta ตัวใหม่นะครับที่นักแข่งเขา draft ไปใช้กันด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะเฮนเนซี่ก็สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะเซฟอยู่แล้วนะตัวนี้นะ พลังแฝงโกก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ครบทีมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ full team บวกแปดของเรานะครับ ไอ ดี นี้แจกแน่นอนนะครับแล้วก็แจกเฉพาะคนที่เป็น member ช่องเท่านั้นตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับนะแจกแน่นอนนะครับ นะเดี๋ยวรอประกาศในเพจอีกทีนะมีกติกาการเล่นนะการแจกเนาะ นะครับผมนะ โอเคค่าทีมตอนนี้เด้งไปที่ประมาณ หกหมื่น ล้านนะครับนะเติมมา ก็หลาย อี พี อี พี เว้น อี พี อี พี ละห้าร้อยเจ็ด อี พี ก็เท่าไหร่วะนะโอ้โหก็หลายพันอยู่นะ <laughs> นะครับ โอเคเนาะแล้วก็ ไอ ดี นี้มันจะมี SVIP สามสิบ วันด้วยนะที่เหลือนะครับแล้วก็มีตั๋วเปลี่ยนชื่อผู้จัดการทีมด้วยนะครับก็ใครที่ได้ไปก็ไปเปลี่ยนกันได้เลยหรือว่าอยากจะชื่อนี้ก็ได้นะก็เท่ดีเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันที่ team color ก่อนนะครับ ก็จะได้ Full Team บี อี นะแล้วก็ ยี่สิบ ยู ด้วยนะครับถือว่าได้เพิ่มมาอีกหนึ่งก็ถือว่าช่วยได้เลยนะ นะครับแล้วก็ได้ full บวกแปดนะ stat เพิ่มสามเลยนะครับนะถือว่าได้เรื่องเลยนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูที่แท็กติกทีมกันนะครับใช้ประมาณนี้เลย แท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้นะครับ สี่ สอง สอง สองเนาะ เน้นลุกเต็มสูบนะครับ บทบาทนักเตะก็กัปตันทีมเดลาเน่นะมี leadership ลูกโทษก็โมเรโน่อยู่แล้วเปิดมุมก็เน้นเวทนะครับเน้นเวทเปิดดี ฟรีคิกเน็ตเวทอยู่แล้วนะเน็ตเวทก็ยิงดีที่สุดแหละ ระยะไกลก็เป็นเอาเป็นเน็ตเวทแล้วกันใส่ให้หมดนะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าได้ กอนซาโลเกเดสกับฟาเบียนมานะแล้วตอนนี้ครบทีมเรียบร้อยแล้วจะโหดมากขนาดไหนนะครับไปดูกันไป โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่า full team บวกแปดของเราตอนนี้ที่ครบทีมแล้วนะครับจะโหดขนาดไหนนะ อีกฝั่งนี่ full แมนยูนะครับ <laughs> ช่วงนี้ แมนยูก็ฟอร์มดีก็เลยทำกันเต็มเลยนะครับผม มา ฟาเบียนนี่ก็ตัวใหญ่นะร้อยแปดเก้านะครับแต่รูปร่างผอมมันจะทรงๆประมาณพวกกุลิตพวกอะไรพวกนี้ที่ตัวใหญ่แต่รูปร่างผอมเนาะ แต่ก็มีเกมลุกที่ดีและยิงไกลได้อะไรได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โหเกือบโดนแล้ว เกเดสบวกแปดนี่โอ้โหความเร็วร้อยยี่สิบกว่ามาดิลากเลย กอนซาโลเกเดส โอเซตมาให้ โมเลโนโอ้โหโมเลโนดึงแล้วโดนเจเรนี่ชนว่ะ เดลานี่ เอ้าลูก้าเอนเดสยังได้อยู่ครับ เดลานี่ เกเดสคึงไปแล้วครับผมหลังหักยาวเลยเกเดสลากเลยลูกนี้มีความเร็ว เกเดสคึงสองทีเกเดสย้อนมาโมเลโนโลได้เข้าเฉยเลย <laughs> หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับเคราร์ดโมเรโนฟูบวกแปดนี่มันคือมันได้พลังบวกแปดเลยนะ มันคือมันเป็น เอ ไอ บางตัวก็ไม่ใช่ meta แหละแต่แบบพอได้บวกแปดปุ๊บมันก็เลยโหดนะได้ stat เพิ่มนะครับนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ดีเอโก้คาร์ลอส เอ ไอ เข้าบอลดีนะถือว่าได้อยู่นะดีเอโก้คาร์ลอส ฟาเบียน แทงมาให้เน็ตเวดมาแล้วครับ เน็ตเวดล็อกหนึ่งทีก่อน เดลาเน่มาโพเซนโอ้โหโพเซนย้อนมาก่อน มาเคราดโมเรโน ฟาเบียนโล่งก็ใส่เลยครับผมสองประตูต่อศูนย์โอ้โหตัวใหม่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ฟาเบียนโอ้โหอีกฝั่งออกปะนะ <laughs> ออกปะนะน่าจะออกแล้วมั้งนะ เต็มข้อไปเลยนะครับโอ้โหสองประตูต่อศูนย์แล้วฟาเบียน โอเคโอเคแก้เกมแก้เกมครับยังไม่ออกยังไม่ออกโอเคโอเคโอเค พอบอกจะไม่เล่นนี่คือจะไม่เล่นต่อเลยคือไม่ออกเลย <laughs> แก้เกมมาแล้วครับใส่กองหน้าเพิ่มนะโอเล่โซชา นะครับ เดลาเด้ชนดิโอ้โหโซชาตัวนี้เดียวชนแม่งเลย เทลาดโมเรโนวิ่งทำทางมาสองคนจ่ายใครดี เอาวิ่งมาช่องเดียวกันดิอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> เน็ตเวด ตอกมาให้ฟาเบียน ฟาเบียนเต็มข้ออีกลูกครับผมโอ้โหตัวนี้มันได้เรื่องอยู่นะเนี่ย ฟาเบียนครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ก็โอ้โหได้เรื่องนะ บี วี นะครับจบสกอร์เยอะด้วยพลังงานยิงเยอะด้วยนะ เป็นกลางเชิงตัวลุกนิดนึงนะครับ มาเอาสองลูกไปแล้วครับฟาเบียน ลุ้นแฮตทริก เน็ตเวทโอเคตัดได้ครับไปแล้ว ข้างบนมาแล้วครับยูซูโพเซข้างล่างมี ว่าไงสองต่อหนึ่งเอ้ยจานโอ้โหล็อกสวยแล้วโดนจิ้ม <laughs> จะเลิฟเหลืองเลยโอ้โหลูกนี้ ล็อกจะจ่ายไงโดนจิ้มก่อน ลูกสูตรมา ลูกสูตรมาลูกสูตรมาครับผมสี่ศูนย์ไปซี่โอ้โหลูกนี้ โลได้ไม่ติดด้วยนะแต่ว่าได้ลูกสูงแทน <laughs> สวยครับผม โมเรโนยิงคมอยู่แล้วโอ้เดคอาร์เวอร์ <laughs> ไปกันเสาแรกโดนเสาสองนะครับ สวยครับผมสี่ประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวลูกสูตรเข้าไป โฟเซนเอ้า โซชาก็เบียดไปได้วะ โฟเซอร์มัน เฮ้ยล็อกสองทีทีที โอ้โหฮิวเยอเม่แม่งปัดเข้าประตู ลูกนี้มันก็ไม่มีอะไรนะฮิวเยอเม่ปัดเข้าประตูโอ้โหเสียดายวะโดนตีใครแตกไปแล้วครับตีหนึ่ง มันไม่มีอะไรเลยลูกเขายิงตรงตัวนะจะปัดเข้าประตูอะไรวะนะ เฮนเนซี่ดีอยู่แล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่น่าเปลี่ยนฮิวเยอเม่มาเลย มาแล้ววันบิสก้าเติม ฟานเดอเบก ฟานเดอ ฟานเดอเบกยิงอ๋อกิวเยอเม่เอาอีก โอ้ยกิวเยอเม่อะไรของมันวะน่ะ โอ้โหสองลูกนี่คือแบบ เซฟกระชอกสองลูกเลย <laughs> โอ้ดี ใช้เฮนเนซี่ดีอยู่แล้วโอ้โหใช้กิวเยอเม่กระชอกลูกไม่มีสักทีเลยนะสองลูกกระชอกหมดเลย โอ้โหสุดยอดจริง อ้าวเกเดสอ่านแล้วครับไปเลยครับผม เกเดส ช่องนี้โมเรโนมา โมเรโนยิงสวน เกือบไปแล้ว ลูกที่ห้าไม่มา สวยโมเรโน เกเดส เกเดสลากมาเกเดส เกเดสเต็มข้อโอ้โหหลุดกรอบ เสียดาย ลองยิงไกลดูสักหน่อย ยิงดีหรือเปล่า เฮ้ย โอเคครับผมจบเกมไปนะชนะไปสี่ประตูต่อสองกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะ ก็ที่เสียสองลูกเพราะประตูมันเซฟกระชอกสองลูกเลย <laughs> นะก็โอเคนะครับผมก็ใครที่ชอบใจการดองการ์ด อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดการดองการ์ดคลิปหน้านะ อี พี หน้าซีรีส์หน้านะเพราะไอซีรีส์นี้คือ ครบเรียบร้อยแล้วนะพร้อมแจกนะสำหรับคนที่สมัคร member นะ ห้าสิบบาทขึ้นไปนะถึงจะได้ลุ้นนะครับ ไอ ดี นี้นะประมาณนี้แล้วกันนะใครที่อยากได้ ไอ ดี นี้นะครับนะไปสมัคร member กันด้วยนะครับนะแล้วก็ไปลุ้นกันนะเดี๋ยวมีกติกาบอกที่ท้ายคลิปเนาะโอเคครับผมเจอกันซีรีส์ต่อไปนะครับนะว่าจะทำดองการ์ดอะไรกันต่อนะครับ แล้วเจอกันครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ
Upside down.